ก็โอเคผมก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปดูคลิปวิดีโอกันเนี่ยก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเราเนี่ยก็จะไปสู่500 sub ด้วยกัน ก็โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับโอบิโตะนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับก็ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับผม ในวันนี้เราก็จะมาทำคลิปกันนะครับผมถ่ายเป็นตอนประมาณบ่ายๆนะครับผม ก็ลงก็น่าจะประมาณ3 โมง 4 โมงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรามาอัปเดตกันให้ดูนะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิปไปตั้ง 4-5 วันเลยนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่23นะครับผมวันที่23ของเซิร์ฟ610นะครับผม เราเล่นเป็นสายฟรี 100% นะครับตอนนี้พลังเราก็อยู่ที่ 790,000 นะครับผมวันนี้ก็น่าจะขึ้นประมาณ 800,000 800,000 นิดๆได้นะครับผม แล้วก็เวลนี่น่าจะขึ้นเกือบๆเวล66ได้นะครับ วันนี้เนี่ยเราขึ้นเป็นของทางด้านกำลังขึ้นนะกำลังขึ้นของทางด้านเวล65วันนี้นะผมก็ ปลดล็อกของทางด้าน การ์ด buff มานะครับผมเดี๋ยวพลังก็น่าจะขึ้นอีกเยอะนะครับสำหรับวันนี้นะ ตอนนี้เราอยู่ระดับที่164นะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับ ตอนนี้เรายังกักๆอยู่นะเรายังไม่ได้แบบดันอะไรสุดเลยนะครับผมเราก็กักๆไว้ก่อนนะผมเราต้องแบบ จูๆไว้ก่อนนะตอนนี้กิลก็อยู่กิลระดับที่2นะครับผมก็เขียนชื่อกิลผิดไปนะผมเดี๋ยวค่อยแก้นะแต่ตอนนี้ยังไม่แก้นะเพราะว่า เพชรไม่พอนะผมไปเก็บเพชรซื้อตัวดำก่อนนะผมขาดเพชรอีก 3,000 เพชรนะครับก็น่าจะซื้อของทางด้านตัวดำครบ36ใบนะครับผม ตอนนี้กิลเราอยู่กิลระดับที่2นะครับใครที่สนใจแบบว่าเข้ากิลนะครับก็สามารถทักมาได้นะแต่ตอนนี้กิล น่าจะเต็มนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่นะครับตอนนี้กิลก็เต็มนะผมกิลเต็ม33คนนะเดี๋ยวผมก็พยายามคัดคนละกันนะผม เพราะว่าเราต้องเน้นพลังนะถ้าพลังใครไม่ไปไหนเนี่ยผมก็ขออนุญาตเตะออกจากกลุ่มไม่ใช่เตะออกจาก กิลนะครับ ตอนนี้เนี่ยกิลของเรา ก็มีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนชื่อกันหมดแล้วนะทุกคน เป็นชื่อ TZ นำหน้านะผม ใครที่ไม่เปลี่ยน5วันเนี่ยผมดูทรงแล้วเนี่ยผมเล็งไว้แล้วคนนี้นะครับ <laughs> คนนี้ผมเล็งไว้แล้วนะถ้าไม่เปลี่ยนชื่อก็เตะทันทีเลยนะครับ ตอนนี้กิลอยู่ระหว่างเต็มนะผมใครที่แบบว่าอยากจะเข้ากิลก็ทักมาก่อนได้นะผมจะทิ้งลิงก์เฟซให้นะครับผม ก็ทักมาพูดคุยกันได้แล้วก็เข้ากลุ่ม610ได้นะผมกลุ่มพูดคุยนะ ในวันนี้เราก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าทีมเราไป ถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับทีมเราใช้เป็นของทางด้านโซนิกนะครับผมโซนิกแล้วก็จีนอสแล้วก็เกวินแล้วก็ฟินิกแมนแล้วก็ปูบอมนะครับผมมีประมาณนี้นะ แล้วก็หน้ากากหวานนะครับทีมหลักก็ยังมีประมาณนี้นะครับผม ทีมดันพลังนะ เรายังไม่รีบขึ้นดาวม่วงให้จีนอสนะครับค่อยๆทำไปนะครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะ ทำปูบอมขึ้น3ดาวก่อนนะเพื่อเอาของทางด้านดาวม่วงนะครับผม ตรงในเฮาส์นะครับในเฮาส์เดี๋ยวเรามาดู figure ก่อนเลยนะ figure ก็คือ ตรงนี้นะครับผมเนี่ยปลดไป กลุ่มที่8แล้วนะครับ ก็สำหรับคนในเซิร์ฟผมไม่รู้ว่าเขาปลดไปถึงกลุ่มที่เท่าไหร่กันแล้วนะแต่ผมน่าจะช้านะผมเพราะว่าเวลผมก็ช้าด้วยนะครับตรงนี้ผมต้องทำตัวละครอีก1ตัวให้ถึง4ดาวนะครับ แล้วก็จะปลดไปกลุ่มที่9นะครับผม พลังก็จะเด้งขึ้นอีกเยอะนะครับ แล้วผมเนี่ยก็สุ่มได้ของทางด้านบาคุซันนะครับผมก็จะทำของทางด้านบาคุซันเอสนาบอกนะครับหยอกเล่นหยอกหยอกหยอกนะครับ หยอกเล่นหยอกเล่นนะครับผม ที่ผมอยากทำเลยเนี่ยนี่ครับผม ผมอยากทำด้วง SR บวกนะผมไม่เอาแล้วฟินิกแมน เพราะว่าเราจะไม่มีตัวแบกของทางด้านสายปีศาจนะครับผม เวลาเราฟาร์มของแดงนะ เพราะว่ามันต้องการตัว damage ด้วยนะครับถ้าฟินิกแมนเป็นตัว support มันก็ได้อยู่แต่มัน damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่ามันตีเดี่ยวด้วยนะครับ แล้วตีเดี่ยวไม่ใช่ว่าจะแรงมันแค่ขโมยเฉยๆนะครับผม สำหรับผมมันก็งั้นๆนะครับแต่ถ้าเอาเล่นเป็นทีมเนี่ยฟินิกแมนมีประโยชน์กว่าด้วงเยอะนะครับผม เพราะว่าเราจะเอาของทางด้าน แฟตนะครับแฟต UR เป็นตัวแรกนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวม่วงมาสุ่มเลยนะครับ ตอนเช้าเนี่ยผมก็ได้สุ่มของทางด้านตัวแดง20ใบไม่ออกอะไรเลยนะครับแล้วก็ตัว เหลืองอีกประมาณ15ประมาณ20กว่าใบนะครับผมก็ไม่ออกเหมือนกันนะ สำหรับตรงนี้นะของทองอะไรไม่ออกเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาให้ดูของทองก่อนนะครับ ของทองตอนนี้เรามีอยู่2ชิ้นที่ใช้ได้นะครับผมมีชิ้นนี้อัศวินนะครับมีชิ้นอัศวินแล้วก็ สายฟ้านะผมที่ใช้ได้นะมีประมาณนี้นะมีแค่2ชิ้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ป้องกันนะผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม วันนี้เหมือนจะได้วันนี้ได้ของทองอีก1ชิ้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับว่าจะได้เป็นของอะไรนะ เดี๋ยวเราตีไปก่อนนะผมน่าจะได้อยู่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตีเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับ ยานของโบลอสนะครับ เราอยู่ระดับที่53แล้วผม เพราะว่าเราก็ตื่นปกตินั่นแหละนะครับ มา ซึ่งของอันนี้ผมแลกไปแล้ว1ชิ้นนะ ผมก็บอกในกลุ่มแล้วนะครับผม มันจะมีสุ่มได้การันตีเลยของปลาเถื่อนแล้วก็เซตสูตรนะครับผม แล้วก็อัศวินนะครับ เซตที่ดีที่สุดของในนี้นะครับสำหรับผมนะคือเซตสูตรนะครับผมสำหรับผมนะ เพราะว่ามันเอาไปใส่ให้ตัวแทงได้นะครับ ถ้าเราครบเซตนะมันจะเด้งเลือดนะครับผม ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ มา ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ป้องกัน ไป เซตสูตรเหรอทุกคน ทุกคนว่ามันจะเป็นอะไรไป สวยงามครับผมเป็น HP นะครับผม แล้วก็แม่นยำเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม เอามาใส่ให้ตัวอะไรดี โอ้โห รองเท้ามันเป็นรองเท้าซ้ำว่ะทุกคน อันนี้ผมว่าของม่วงนี้ดีอยู่แล้วนะ เอามาใส่ให้นี่แล้วกันนะครับ โอเค วันนี้พลังได้ขึ้นประมาณ 800,000 กว่าๆนะครับผม ตอนนี้ก็ผมก็ได้ซื้อของทางด้านตัวดำมา 94 ใบแล้วนะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับผม เดี๋ยวได้อีก 36 ใบก็มีประมาณ100 นิดๆนะครับผม ตอนนี้ของทองก็ขาดอีก5เหรอ ขาดอีก5ผมว่า เฮ้ย ตรงนี้มันแลกไม่ได้นี่ เฮ้ย เดี๋ยวผมดูก่อน เหมือนมันจะมีให้แลกอยู่ของทองตรงนี้นะ ในนี้ปะ ใช่ป่าวะ อ๋อ ไม่ใช่ครับผม ผิดที่นะครับ ไม่น่ามีนะผม ไม่น่ามี มาผมเดี๋ยวเราก็จะมาอ่าน กันนะครับ ว่าใครแบบว่าทักอะไรมาบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีใครทักมาเลยนะครับ มีแต่ทักเข้ากิวนะครับผม ถ้าใครอยากออกช่องก็สามารถทักมาได้นะครับ แล้วก็บอกด้วยนะว่าชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตีให้นะครับผม ตอนนี้ก็ไม่มีใครเลยนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า มันเนี่ยมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็ดองของทางด้านตัวม่วง เอ้ยไม่ใช่ตัวม่วง ดองของด้านป่องม่วงไว้ 1,000 เลยนะครับ ผมว่าจะดองเอาไว้ฟาร์มของทางด้านแฟตนะครับผม ฟาร์มทักษะนะครับ แล้วสายฟรีเนี่ยเลเวล 65 เนี่ยเราต้องพลังประมาณสัก 800,000 800,000 900,000 เกือบล้านนะครับผม ถ้าขึ้นเลเวล 70 ต้องพลัง 1 ล้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำตารางให้ดูละกันนะผมสำหรับใครที่ อยากจะดูตารางนะครับสำหรับตารางเขาเรียกว่าไงอะ สำหรับตาราง ตารางสายฟรีนะครับ ตารางพลังของสายฟรีนะครับผมว่าเวลเท่าไหร่ควรพลังเท่าไหร่นะ อันนี้ผมไม่ได้จัดเองนะครับ เป็นของทางด้านจานเจจัดไว้นะครับผมก็จะมาแชร์ให้ทุกคนดูนะครับ ว่าแบบว่า มันต้องพลังเท่าไหร่นะครับสำหรับสายฟรีนะ ตอนนี้ตรงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะสำหรับกิจกรรมตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บละกันตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตถ่ายคลิปไปก่อนนะครับผม กิจกรรมบาคุซานนี่ผมก็จะรอซื้ออยู่นะครับสำหรับตรงนี้นะผมยังไม่รีบซื้อเพราะมันเหลืออีกตั้งหลายวันนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วเนี่ยไปเจอกันในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ